สวัสดีครับ ผมประชาชนคนเป็นหนี้นะครับ จากสถานการณ์ไวรัสโควิดที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่ว ส่งผลกระทบหลายคนต้องตกงาน หลายคนหยุดอยู่บ้าน ตามคำสั่งของภาครัฐให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ หลังจากที่พวกเราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเป็นเวลา สิบหก วันนับตั้งแต่ที่มีประกาศจนถึงวันนี้ มันส่งผลกระทบให้พวกเรามีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น แต่รายรับนั้นไม่มีเข้ามาเลย เนื่องจากทุกคนตกงานทำให้ความสมดุลทางเศรษฐศาสตร์หายไป คงเหลือแต่ความสมบูรณ์ของโรคประสาทที่ทำให้พวกเราต้องคิด ต้องนึกอยู่เสมอว่าจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าบ้านค่ารถ และสินเชื่อต่างๆ จึงเรียนไปถึงธนาคารนะครับ ที่ท่านมีความห่วงใยส่งหนังสือมาถึงบ้าน ท่านรู้ประวัติของพวกเราอยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้พวกเราไม่เคยเสียเครดิต ท่านยังหยิบยื่นสินเชื่อส่วนบุคคล การรีไฟแนนซ์อะไรต่างๆมาให้พวกเรา แปลว่าท่านรู้สถานะทางการเงินพวกเราเป็นอย่างดี แต่มาณวันนี้เหตุใดพวกเราถึงสะดุด เหตุใดพวกเราถึงไม่มีเงินที่จะไปชำระค่างวดให้กับท่าน หลายๆธนาคาร หลายๆสถาบันการเงิน หลายๆไฟแนนซ์มีมาตรการช่วยเหลือ ให้เราหยุดส่งต้น ส่งเพียงดอก อย่าว่าแต่ดอกเบี้ยเลยครับ ดอกบัวทุกวันนี้ก็ยังหาไม่ได้ เพราะเราออกจากบ้านไม่ได้ ดังนั้นเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีราบรื่น และเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในฐานะคนไทยด้วยกัน จึงขอเรียนถึงธนาคารไฟแนนซ์และสถาบันการเงิน โปรดพิจารณาพักชำระหนี้ให้กับพวกเรา จนกว่าสถานการณ์วิกฤตไวรัสโควิดจะหายไป ได้โปรดเห็นใจพวกเราก่อนที่พวกเราจะตายกันหมด ขอบคุณครับ